ถอยกลับบ้านหนีเลยหนีทับ อ้าว กลับมามันมีเหมือนมีคนมาอยู่อ่ะ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยแปลว่ามีผู้รอดชีวิตนะ มีผู้รอดชีวิต ข้าไม่อยู่โดดเดี่ยวอีกแล้วเฮ้ดีใจด้วยข้าไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเรามาจากที่ไหน พวกเราจำอะไรไม่ได้เลยอ๋อโดนลบความทรงจำเหมือนกันคือเหมือนทุกคนในเนี้ยแบบความทรงจำพื้นที่สถานที่ แม้แต่ชื่อตัวเองก็น่าจะ จำไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย ข้าชื่อโยตะ อย่างน้อยนี่เป็นสิ่งที่ข้าจำได้ ไม่มีใครจดจำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว อย่างน้อยที่จำชื่อได้นะคือตัวเรามีชื่อเปล่าอ่ะตัวเราไม่น่าจะมีชื่อนะ เพราะไม่เห็นว่าเรียกแทนตัวเราเลยอ่ะอาจจะเป็นเหมือนแบบแทนตัวเราเองก็ได้ตัวเราที่เป็นคนเล่นเนี่ยแหละ อ๋อใช่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราจะร่วมทีมกัน ข้าจะกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างข้าเริ่มจดจำโลกก่อนอันนี้ได้แล้ว แต่มันไม่มีประโยชน์ถ้าหากไม่มีคน มันอ้างว้างเกินไปถ้าไม่มีพวกเขา ก็คือต่อให้สร้างโลกแต่ถ้าไม่มีคนมันก็แบบ มันก็ไม่น่าอยู่อยู่ดีนะ จดจำโลกเหรอ ข้าเจ้าฮะข้าเจ้าใจ เดี๋ยวพิมพ์ผิดปะเนี่ย มันต้องข้าเข้าใจดิข้าเข้าใจว่าเจ้าพูดถึงอะไร ข้าเจ้าใจ โอเคนะก็ถือว่าดีแล้วนะที่เราได้เจอคนนะไม่อ้างว้างอีกแล้ว นี่คือสิ่งเล็กๆที่รอดพ้นจากหายนะนี้ และไม่ได้หายไปมันไม่สามารถที่จะถูกลืมเลือนได้รับไปสิเจ้าต้องการมัน อะไรให้อะไรมาโอ้ให้ทรัพยากรเรามา รู้สึกว่าตอนนี้เราจะสามารถทำครัวสนามได้แล้วนะเดี๋ยวเราสร้างดีกว่านะครัวสนาม โอเคให้สร้างทางซ้ายแล้วกัน เรียบร้อยอ้าวมีคนโผล่มาอีกแล้วจะรู้ถึงความแตกต่างของกุ๊กที่ดีและกุ๊กที่แย่ไหม อาหารที่กุ๊กดีนั้นรสชาติดีกว่า เอาก็แน่นอนอยู่แล้วโอเคเราจะออกไปผจญภัยอีกสักรูปหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา ตอนนี้เราสร้าง อะไรไม่ได้แล้ว โอเค ออกไปผจญภัยครับ นี่ อ๋ออะไรอ่ะ เหมือนจะมีอะไรเพิ่มเข้ามานะ เหมือนเป็นไอเทมที่เราได้มาจากแมปที่แล้วหรือเปล่า อ๋อเมื่อกี้เราปลดไอ้นี่ไงเมื่อกี้เราสร้างครัวสนาม นะแล้วมันก็เลยทำให้ เราได้ป่าเลือดมา ไหนป่าเลือดทำอะไรได้บ้าง วางป่าติดกับถนนได้ รากไม้กลืนกินศัตรูในพื้นที่ที่พลังชีวิตเหลือน้อยกว่า15 หมายถึงมันจะช่วยเรากำจัดศัตรูที่เลือดน้อยกว่า15ใช่ไหม <laughs> คือมันจะไม่ได้กำเมือบเราใช่ไหม หรือว่าไอ้คำว่าศัตรูที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงเรา อ๋อ มันให้เราเหมือนเปิดปิดได้ อ๋อ โอเค ก็คือมันเหมือนเป็นการเปิดว่าคุณจะเอาการ์ดอะไรลงสนามบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็เอาไปทั้งหมดเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันมีการ์ดอื่นๆเพิ่มเข้ามาผมว่ามันต้องมีการแบบ balance กันแน่เลยว่า คุณจะเอาอะไรไปใช้ในเกมบ้าง โอเค ยืนยันครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกสัก loop หนึ่งนะครับ โอเค เริ่มออกมาจนภัย ตื้อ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  loop เปลี่ยนนะ loop นี้ จริงๆถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่พอใจ loop นี้เราก็แบบ เราก็กลับบ้านได้เลยใช่ไหม ผมกำลังคิดแบบนี้ไง ว่าแบบว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ค่อยพอใจกับ loop แบบเนี้ย เราก็กลับบ้านแบบกลับไป reset อะกลับไป reset loop อะน่าจะได้เหมือนกันนะ แต่ว่า ผมว่าเล่นตามที่มันให้มาเนี่ย น่าจะสนุกกว่าแหละ โอเค ไป โอสลามขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ ได้มา3เลย ภูเขาทุ่งหญ้า โอ้ มาถึงก็ได้ภูเขาเลยนะ โอเค ภูเขาผมจะไว้ฝั่งซ้ายเลยแล้วกัน เอาไว้ไกลจะมีผลไหม ตอนนี้แม็กเลือดอยู่ที่253นะ เหมือนจะไกลไปปะวะ นี่วางไว้ฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวาดิ <laughs> เริ่มเบลอแล้ว รังแมงมุม รังแมงมุมตีได้อยู่นะ ง่ายๆ แค่ป่าละเมาะมานะ เอาไว้สปอนหมา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราเดิน อ๋อ เราเดินวนล่างนี่หว่า ชิบหายแล้ว ลืมเห็น นึกว่าเราเดินทวนเข็ม แปลว่า ถ้าเดินวนล่าง ก็ตรงเนี้ยถูกแล้ว เอาไว้เจอแบบศัตรู แต่ว่า เราไม่ควรเจอเยอะเกินไปนะ เอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทุ่งหญ้าเอาไว้ตรงนี้ ไป แวมไพร์อ่ะ ลองดิ อุ้ย ช่องมันเกิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเอาขอบขอบว่ะ ต้องเอาขอบขอบแบบเนี้ย มันถึงจะโดนแค่2 เอางี้ปะล่ะ มันจะได้มีแค่ช่องเดียว มันจะปรากฏตัวในป่าละเมาะเปล่าวะ โอเค ปราสาทแวมไพร์ลงมาแล้วนะครับ ออกมาต้องตั้งเชื่อมกันนะ มันถึงจะแบบเพิ่มเลือดให้ โอเค ได้อะไรมา สุสาน ไม่กล้า ยังไม่กล้าตั้ง เราได้อาวุธก่อน ลุงนี้ไม่น่าเอาสุสานมาตั้งแต่แรก ไอ้สุสานกับป่าละเมาะเนี่ย ทุ่งหญ้ามาแล้ว เฮ้ยอาวุธมาแล้ว ใส่ครับ โอ้โหนานๆที่จะได้อาวุธ เราได้ทุ่งหญ้ามานะทุ่งหญ้าไว้รีเลือด ป่าละเมาะอย่างนะแมงมุมได้อยู่แต่ว่าลังเดียวก็พอมั้ง แมงมุมแม้ว่ามันจะอ่อนแอแต่มันเน้นจำนวนนะ ผมก็ตีแรงอยู่ ได้อยู่ ภูเขามา วาง เลือดเป็น273ละ ผมไม่น่าไปตั้งอยู่ตรงนู้นเลย <laughs> มันเหมือนต้องตั้งขยายออกไปอ่ะ พอมีอาวุธแล้วตีหมาง่ายขึ้น เยี่ยม โอเค ตั้งหญ้าครับ ตั้งหญ้า <laughs> โคตรจัดเป็นโซนเลยแม่ง เข้าบ้านแล้วรีเลือดเอ้ย ได้อยู่นะ ลูปนี้ไม่ค่อยตึงมาก มันจากที่ดูเมื่อกี้มันไม่สามารถเชื่อมเป็นแนวทะแยงได้นะ มันต้องเชื่อมเป็นแบบเป็นแนวบวกเท่านั้นนะ อันนี้ประภาคานะ อันนี้ของดี ใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะไปเชื่อมอันแรกแล้ว <laughs> แวมไพร์ยังไม่ออกมาเลยนะ ผมตั้งไว้ตั้งนานแล้ว อันนี้มีโจมตีเวทแล้วก็โจมตีทั้งหมดนะ มีหลบหลีก อันนี้แล้วกัน อันนี้แหวนไม่เอาอันเก่าดีกว่า ไป เฮ้ย อะไรหยุด อ๋อ ก๊อปปิ้น พวกนี้มาจากไหน อ้าว มีก๊อปปิ้นมาด้วย โอ้โห ต่อจำตัวเองได้ มีอะไรส่งมาให้หมด อ้าว ถอนหายใจ <laughs> เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมเจ้าไม่ช่วยกอบกู้โลกก่อนล่ะ แล้วข้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการ กอบปินต้องปล้น โลกไม่สำคัญ อ้าว แล้วเอาข้าวของไปไม่มีโลกจะอยู่ยังไงวะ ตีแม่งเลย แปลกมาก ที่มันโผล่มาได้เอง บางที สิ่งที่ไม่ได้เลวร้ายแบบที่คิด โลกที่พยายามฟื้นฟูตัวเอง แปลว่ายิ่งถ้าโลกมันฟื้นฟูแปลว่ามันก็จะเจอ monster อะไรที่มันเคยหายไปใช่ไหมเนี่ย เหมือนกลายเป็นว่าพอเรายิ่งสร้างโลกไอ้พวก monster อะไรที่เคยหายไปมันก็จะกลับมาใช่ไหมฟื้นฟูต่อ week กับอ่ะลองใส่กันแล้วกัน อ้าว เดี๋ยวนะ เอาของมันหายไปเลยเหรอ โอ้งั้นแปลว่า ของที่เราจะใส่อ่ะ ถ้าจะใส่มันไม่สามารถถอดได้นะ มันก็คือทิ้งของเก่าไปเลยอ่ะ โอ้งี้แปลว่าต้องบริหารการ ใส่ช่องดีๆแล้วอ่ะ คือจะหยิบอาวุธใส่มั่วไม่ได้เลย เจ้าหมา นี่แน่ ข้ามีอาวุธแล้ว ข้าตีแรงขึ้น ข้าไม่กลัวเจ้าแล้ว สลามเกิดมาพอดี <laughs> เกิดมาแล้วก็ตาย โอเค เราโล่4ดีกว่า อันนี้แหวนดูเลือด10เอ้ย ดีกว่าวะ ดีกว่าปะวะ แหวนโจมตีเวท ฟื้นฟูต่อวิ 1.8 ไม่เอาดูดเลือดดีกว่า ทิ้งไปเลย <laughs> ป่าเลือด เนี่ยอยากรู้มากเลย มีแค่2ฝั่งอ่ะ จะเอาฝั่งไหน เอาขากลับหรือเอาขาไป <laughs> เอา ผมว่าเอา ขากลับก็ได้มั้ง ขากลับ ไม่เห็นมีแวมไพร์เกิดสักตัว แต่ก็ดีแล้วนะ ได้ทำลายล้างมาอีกแล้วนะ ทำลายเลยไหมขี้เกียจสู้แมงมุม นี่แน่ <laughs> เฮ้ยก๊อปปิ้น2ตัวอ๋อเหมือนแบบประมาณว่าอะไรถอดทิ้งมันก็แบบ ไอ้นี่ไปเลยนะ อ๋อเมื่อกี้เหมือนป่ามันช่วยนะ ก็คือแบบเราไม่ต้องตีมันตายหมดนะ เฮ้ยดีนะ เหมาะกับการวาง dungeon มากตรงเนี้ย พอเราวางของแล้วเราจะรู้แล้วไงว่า อะไรมันควรใช้คู่กับอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบ ช่วยให้เราผ่านง่ายขึ้น น่าสนใจ สนุกดีนะ สนุกดี skeleton ได้อะไรอ่ะ ผมขอหน่อยแล้วกัน สักหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอสักหน่อยแล้วกัน ลูปเอาตรงนี้แล้วกัน ขอแบบท้ายๆหน่อย ได้ขวาน เฮ้ย ขวานตีดีกว่า จัดไป damage pure ก็เถอะ แต่ว่าดี เจ้าหมา ตายซะ เฮ้อ ได้ดาบ5มา เอาดาบดีกว่า ใส่ครับ <laughs> มันให้เคหาแวมไพร์มาบ่อยมากอะแมงมุมก็เหมือนกันนะเนี่ย ตั้งแมงมุมอีกสักอันไหม ผมจำไม่ได้แล้วว่าตีแมงมุมแล้วมันได้อะไร ลืม แล้วก็ป่าเลือด ป่าเลือด เอาแถวแถว มันตั้งแถวนี้ไม่ได้อะ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันต้องตั้งใกล้ๆบริเวณป่าละเมาะเว้ย เนี่ย มันที่มันตั้งตรงนี้ไม่ได้เพราะมันไม่มีป่าละเมาะ โอเค ได้ แล้วป่าละเมาะเราไม่มีแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาป่าละเมาะมาไว้แถวๆนี้บ้างนะ มันจะได้มัน อ๋อ โอเค เข้าใจ เดี๋ยวนะ มันใช้6ช่องใช่ไหม มันจะกิน6ช่อง เพราะนั้นเราต้องตั้งป่าละเมาะดีๆ ต้องคำนวณดีๆ ว่าจะเอาไว้ยังไงให้คุ้ม เคหะแวมไพร์ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> มันคือตัวเรา ผมก็นึกว่าแวมไพร์ เฮ้ย มาแล้วเว้ย skeleton เฮ้ย ก็ไม่โหดมากนะ หรือเพราะว่าเรามีของแล้วไง มันเลยไม่โหด คำถามคือ เอ้ย อะไรอะ rapier option มันอะตีเร็ว8ฟื้นฟูเลือด แล้วก็ดูดเลือดด้วยอะ ลด damage ลงมาหน่อยเพื่อดูดเลือดให้เราอยู่ต่อดีกว่ามาวะ ผมเริ่มรู้สึกให้ความสำคัญกับเลือดตัวเองมากเลยอะ แต่เราก็ต้องทิ้งดาบอันนั้นไปนะ แต่ว่า ความแรงก็ต่างกันแค่ประมาณ 7-8 แต้มเองอะ อ่ะ ใส่ไป option มันดีกว่าเนาะ ตีกล่องงี้เหรอ มันตีกล่องงี้เหรอวะ อันนี้เลเปียนี้ดีกว่า จัดไป ความเร็วในการโจมตีแล้วก็ดูดเลือดโอ้ยลดน้อยมาเปอร์เซ็นต์เดียวเองน่าสนใจอยู่ ตอนนี้เลือดเราเป็น 1,000 แล้วนะไม่คิดว่าจะมาอย่างนี้ได้ลูปนี้แม่งโคตรโชคดีอะหรือเพราะเราเล่นเป็นก็ไม่รู้ <laughs> ผมว่าต้องตั้ง ป่าเลือดแถวๆนี้แหละเพราะว่าผมกลัวว่า ผมเกรงว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีป่าละเมาะเพิ่มแล้วเนี่ยแปลว่า มันจะต้องหมดการ์ดมันหมดมือแล้วอะคิดว่านะ ยิ่งตั้งก้อนหินเราก็ยิ่งถึกนะยิ่งตั้งป่าเราก็ยิ่งหิวได้แล้วได้ทรัพยากรด้วยนะ ถือว่าล่ำซ้ำนะแต่ว่าก็ยังไม่ดีขนาดนั้น นี่เศษเหล็กใช่ไหมเศษเหล็กต้องรวมแล้วกลายเป็นเหล็ก อ๋อมันคือเหล็กใช่ไหมไอ้กลมๆอ่ะโอเคโอ้โหออกมาที มา ดูที่จะไหวไหม อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นแล้วตอน ไอเทมที่เราตีศัตรูอ่ะคือถ้ามัน เราไม่ได้ใช้อ่ะมันจะโดนแบบโดน cancel ไปเลยอ่ะก็คือไอชิ้นที่อยู่ล่างขวาเนี่ยมันจะโดน cancel ไปเลย พลังเวทเรามี2ดูดเลือด 20% นะป้องกัน 21 ความเร็วในการโจมตี 12พลังชีวิตต่อวันที่จะฟื้นฟูก็คือ 41 แต้ม น้อยนะนี่เราตั้งป่าไปเยอะขนาดนั้นนะ เคก๊อปปิ้นเจอกันอีกแล้วมาตายซะ ได้แหวนมาเราต้องจำว่าได้อะไรมาบ้างนะ โอเคแล้วเอ้ามีป่าละเมาะโผล่มาอีกแล้วอะอะไรเนี่ย ผมนึกว่ามันการ์ดมันหมดไปแล้วสรุปมันคือสุ่มใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้เลย <laughs> เดี๋ยวรอได้แบบป่าเลือดอีกทีนะเดี๋ยวจะวางแบบไอ้นี่เลย เหมือนต้องวางป่าละเมาะเป็นศูนย์กลางอะแล้วก็วางไอ้พวกนี้ที่หลัง ตอนนี้ค่อนข้างจะชิลแล้วนะ ชิลเกินตอนนี้ เหมือนคฤหาสน์แวมไพร์ที่ตั้งไว้ล่างขวาคือเหงาเลยนะไม่มี battle ไง โอ้แมงมุม4ตัว โอ้ปัญหาโดนลุมน่าเริ่มมาแล้ว ตั้งจากตรงนี้ก็ได้ ถอยไปเจ้ามนุษย์ มาแล้วแวมไพร์แวมไพร์ ดินแดนของเจ้าอยู่ที่ไหน มีเพียงแค่100 ปีแห่งความว่างเปล่า ว้าวโอ้ยภาพอาร์ตน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย หิวหิว เขาต้องการเลือด เลือดทุกหยด อ้าวอยากได้เลือดเหรอ อ่อนแอเกินไป
ข้าอ่อนแอ
เจ้าช่วยข้าได้ เขาจะฟื้นฟูโลกที่พัง สรุปมาช่วยใช่ไหมไม่ได้ทำเพื่อตัวข้าแต่ทำเพื่อทุกคน เพื่อความดี เอาสรุปนี้แวมไพร์ดีหรือเปล่าเนี่ย ว้า กูว่ามึงไม่ดีแล้วล่ะนะเนี่ยมึงไม่ดีแล้วมึงชั่วแล้วนะ แต่เฮ้ยแวมไพร์มันตีแรงมากอะตีแรงมากกูไม่น่าสร้างบ้านให้มึงอยู่เลย <laughs> ไม่น่าสร้างบ้านให้มึงอยู่เลยชิบหายมาเพื่อทรมานตัวเองแท้ๆ แวมไพร์มักจะเป็นเจ้าของถิ่นดินแดนเรา เราจะรักษาความสงบแล้วช่วยให้เจริญรุ่งเรือง แต่นี้มันไม่ดีเลย แวมไพร์ตอนนี้ยึดติดอยู่กับเงามืดอดีตของตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ เขาไม่ได้พูดเล่นเรื่องความหิวโหย แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ ก็ยังมีพลังที่จะฆ่าคนอื่นได้ โอ้มันเป็นตัวบัฟให้ พวกแบบพวกตัวอื่นด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้การมีแวมไพร์อยู่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราเสือกไปสร้างบ้านมันอยู่ <laughs> คือตัวเราเลือกไม่ได้เลยนะว่าเราจะตีใครก่อนมันเหมือนว่ามันตีตามลำดับอะตีจากบนลงล่างอย่างนี้เปล่าหรือว่ามันตีจากศัตรูที่แข็งแกร่ง เฮ้ยป่าเลือดมาแล้วว่ะ เอาว่ะ ตอนนี้ผมเริ่มไม่ค่อยแน่ใจกับชีวิตตัวเอง <laughs> เพราะนั้นผมขอเอาแบบเดิมไปก่อนแล้วกันโอเคประมาณนี้ผมไม่สร้างบ้านแวมไพร์แล้วงอน <laughs> แม่ง มันทำให้งานกูลำบากแท้ๆ จากเล่นชิวๆนั่งตัวตึงเฉย เพิ่งเห็นว่าทำไมภูเขามันเป็นแบบนี้ได้วะ เหมือนมันเป็นหัวกะโหลกนะ อะไรอะ นั่นมันอะไร มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะ ล้างกันดีกว่าเอาตรงนี้ได้ไหมมันมีตั้ง4ตัว เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างตรงนี้มี4ตัวเลยนะ ตรงนี้เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้5ตัว ไหวไหมเนี่ย เจ้าอยากช่วยโลกเจ้าต้องการความช่วยเหลือ คำตอบของพวกเราคือไม่ ทำไมพวกมึงชอบขวางโลกกันจังวะฮะข้าไม่ค่อยเข้าใจมากนักหรอก แต่บอกข้าหน่อย การช่วยโลก มันมีความหมายยังไงกับเจ้าบ้าง ให้ลูกหลานของข้ามีชีวิตที่แข็งแกร่งยืนยาว เป็นหนึ่งในวัฏจักรชีวิตและความตาย มันคือชีวิตมันคือโลก ข้าจะฆ่าเจ้า และเอาร่างของเจ้าไปให้ลูกของข้าที่หิวโหย เพื่อชีวิตดำเนินต่อไป และกี่ชีวิตล่ะที่ต้องล้มตาย ภายใต้คมดาบของเจ้าครั้งและครั้งเล่า ข้าไม่อยากให้ลูกหลานเจ้าต้องตายต้องหิวโหยได้โปรดมีเหตุผลบ้างเถอะ หากภารกิจของข้าสำเร็จ ฮาปี้ก็จะมีท้องฟ้าให้โบยบิน และมีแผ่นดินให้ล่าตามต้องการ คำพูดสวยโลของเจ้า ใช้เป็นอาหารให้ลูกข้าไม่ได้หรอกนะ บอกลาได้แล้ว ตายซะ ตายซะ ตายตัวแรกเลย นี่ขนาดมีแวมไพร์มาบัฟให้นะเนี่ย ข้ารู้สึกแย่มาก เพื่อเอาชนะความชั่วร้าย ข้าต้องชั่วเสียเอง ฮาร์ปี้อยู่บนภูเขาสูงเท่านั้น แต่ที่นั่นไม่มีอาหาร พวกเขาเลยรอดได้ยังไง พวกเขาจะรอดได้ยังไง หากภูเขาพวกนั้นอยู่อาศัยแยกออกจากความเป็นจริง อ๋อ ก็คือภูเขาที่เราไปตั้งๆอ่ะ จนมันกลายเป็นภูเขาสูงอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นกำเนิดฮาร์ปี้มาใช่ไหม เอ้ย หรือไม่แน่ว่าที่ก๊อปปิ้นมันออกมาเพราะว่าเราไปตั้งป่าข้างๆตรงรอบนอกไว้เยอะหรือเปล่า มันเลยมีก๊อปปิ้นออกมาไง มีความเป็นไปได้นะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ไปที่ว่ามันจะมีสัตว์ประเภทอื่นด้วย ตอนนี้ขอวางแผนก่อนนะ เรามีตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อยู่ตรงนั้นนะ เรามีทำลายล้างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวอะไรนะ แต่อยากเจอมากเลย ผมว่าทำลายล้าง ผมว่าทำลายหมาดีกว่า หมาน่าจะยุ่งยาก ไป ผมอยากเจอไอ้ตัวใหญ่ตัวอะไรไง ตัวอะไรเนี่ย โกเลมเหรอ แต่มันตีช้านะ เทิร์นหนึ่งมันตีช้ามาก ตอนนี้ก็มีพวกแวมไพร์กับ โอเค เรามีล้างแมปอันนึงนะ ไป ตี โอเค อ้าว นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ใช่แล้ว เจ้าไม่ได้กลืนกินข้าเหมือนคนอื่นบนโลก ข้าไม่ได้ทำเหรอ เจ้าคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ เจ้าพูดอะไรกัน ข้ายืนอยู่ต่อหน้านี่ไง ข้ากลืนกินความจริงทั้งหมดของเจ้า และตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอีกมิติหนึ่ง ดินแดนสิ่งมีชีวิตความรู้ แม้กระทั่งความทรงจำ ทุกสิ่งจะอยู่ที่นั่น จนกว่าจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน แน่นอนว่ารวมถึงตัวเจ้าด้วย เจ้าบ้าไปแล้ว ดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เจ้าเจอวิธีสื่อสารกับความเป็นจริง และเพื่อจัดระเบียบรวบรวมและประสาน แต่ทำได้ยังไงกัน มันก็งงๆนะว่าเราทำได้ยังไง มองยังไงก็ไม่เห็นความสามารถหรือความฉลาดเจ้าเลย เจ้าไม่เข้าใจแม้เล็กน้อยสินะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าบอกเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น โครงกระดูกพูดได้กำลังทำลายโลกข้า แล้วก็พยายามที่จะหนี ชะตาจำ <laughs> ชะตากรรมเจ้าขาดแล้ว เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว บางที คงเป็นอีกหนึ่งข้อผิดพลาด ปัญหาที่ข้าต้องหาทางแก้ไข อย่ามัวเสียเวลาอีกเลย ข้าว่าเจ้าคงไม่เสียเวลากับสิ่งที่ทำลงไปหรอก แต่ข้าจะทำให้เจ้ารู้ถึงมันเอง ตีมัน ตีมัน ตี ตีไม่ค่อยเข้าเลย ตีไม่ค่อยเข้าเลย ไม่นะ ไม่นะ ผมว่า เราต้องกลับว่ะ ผมว่าเราต้องกลับอ่ะ ผมไม่อยากตายเลยอะ โอเค เดี๋ยวขอดูทรัพยากรก่อนนะว่าเราจะเอาอะไรกลับไปได้บ้าง เราเอากิ่งไม้กลับไปได้แค่1นะ ซึ่งกิ่งไม้เราเสียไป1ไม้เรา โอ้โห เสียไม้4เหรอ กลับครับ กลับก็กลับ ดีกว่าเสียชีวิต สำเร็จอีกครั้งหนึ่งแล้ว ต้องกลับมาโดยที่ยังจำเราได้ ไม่น่าเชื่อจริง ใช่ รู้สึกดีที่ได้กลับมาแต่ ให้เรียกว่าสำเร็จคงไม่ได้หรอก ความทรงจำเก่าๆ เกี่ยวกับโลกของมันหายไปถนนว่างเปล่าอีกครั้ง ก็คือที่เราทำมาทั้งหมดเมื่อกี้หายหมดแล้วครับ <laughs> ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืดนะ ผมว่าต้องตีไอ้บอสตัวนั้นนะให้ตาย ผมว่าน่าจะจบเกมได้ แต่ว่า อย่างที่เราเห็นนะครับ เรายังไม่พร้อม <laughs> เรายังไม่พร้อมจริงๆ จะคิดว่ายังไงล่ะ ขยายแคมป์ เพิ่มอุปกรณ์ประเภทต่างๆ เพิ่มครัว เพิ่มอุปกรณ์แพร่ท่าอะไรพวกนี้ ก็คือสอนให้เราแบบขยายแคมป์นั่นเองนะครับ โอเค เราจะต้อง เตรียมสร้างสิ่งของทรัพยากรต่อไปนะ แต่ว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เล่นมาเยอะแล้ว โอเค ถือว่าสนุกนะ เล่นเพลินๆ ฉากจบเกมก็คือน่าจะแบบตีไอตัวกระดูกนั้นให้ได้อะ และคือ loop เมื่อกี้คือแบบ perfect มากเลยนะ มันเป็น loop ที่แบบว่ามันเห็นอะไรครบถ้วนเกี่ยวกับตัวเกมได้เยอะดี โอเค สำหรับผมผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่สละเวลารับชมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บาย Subscribe ด้วย